ครับ
เดี๋ยวสอบถามความเข้าใจอีกอีกนิดหนึ่ง
ครับ
นะ อ้าวรู้สึกยังไงตอนนี้
ตอนเนี้ยเหรอครับ ผมก็รู้สึกว่าผมกำลังคุยกับอาจารย์อยู่
อ่า อ่าแล้วมารู้สึก
รู้ อ่า รู้สึกการยืน ยืนครับ
อ่าอ่า
รู้สึกจาก เนี่ยร่างกายเนี่ยที่ยืนแล้วก็
อ่า อ่า
ปล่อยเลย
อ่า
มัน มันจะบอกว่าปล่อยก็ไม่ได้นะอาจารย์มัน
มันมันมันปล่อยมันเอง
มัน มันหายของมันไปเองอะอาจารย์
เออไปเองเพราะมันมีอารมณ์อื่นมามันก็ไป
ครับ ผมอาจจะใช้คำพูดผิด แต่ผม ที่ผมบอกว่าปล่อย เพราะผมก็รู้ว่า เฮ้ย มัน มันไม่ใช่การปล่อย คือมันหายไปเลย
อ่า
มันหายไปแล้วผมก็ไปรับรู้เสียงบ้าง
อ่าที่หายไปอาจจะมาทางตาทางหู
ครับ
หรืออาจจะไปทางใจก็ได้
ที่ ที่มันหายทางตาครับ เพราะว่าผมเห็นอาจารย์
อ่า
แล้วไอ้ไอ้การยืนเนี่ยจะหาย
มันมัน นั่นแหละให้รู้ว่ามันมันหายไปไหน
ครับ
มันเปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนทวารเท่านั้นเอง
ครับ ครับ
แล้วเดี๋ยวก็มาใส่ใจความรู้สึกตัวใหม่
มันจะเป็นพัก ๆ อาจารย์
ก็รู้แล้วแต่ว่าเดี๋ยวมันไปอื่น
ครับ
แล้วเดี๋ยวก็มาใส่ใจใหม่
ใช่ ใช่ครับอาจารย์ ใช่
นั่นแหละตัวนี้ฮะ
อ๋อ
แล้วก็ข้อสำคัญคือมันไม่ได้รู้อยู่ที่ใจ
ครับ
นะแต่ว่าใจอ่ะมารู้กายหรือรูปที่กำลังยืนเดินนั่งนอน
กายมันแค่รับรู้เฉย ๆ ครับ
ก็รับรู้เฉยๆแต่ว่าไม่ใช่รับรู้อยู่ที่ใจ
ครับ
แล้วก็ไม่มีคำพูดอะไร
ครับ
เป็นสภาวะที่มันเป็นเป็นใบ้
ครับ
เป็นปรมัตถ์
ผมเริ่ม ผมเริ่มแยกออกแล้ว เนี่ยพอคุยกับอาจารย์เนี่ย
เออ เออฮะ
ผมเริ่มเข้าใจแล้ว
ใช่แต่ไอ้ที่นิ่งๆอยู่ที่ใจแล้วไม่มีคำพูดก็มีนะ
ครับ
แบบสมาธิอ่ะ
อ๋อ
เออก็เรียนรู้อีกแล้วมันมันมันสำคัญว่ามันมันมีความรู้สึกตัวอยู่
ครับ
นะแล้วพอมาออกมารู้ข้างนอกแล้วเดี๋ยวมันกลับไปรวมข้างในก็ได้
อืม
ลองเรียนรู้ตรงนี้ด้วยเพราะสมาธิอ่ะมันจะรวมตัว
โอ้ มัน มันจะสลับไปสลับมาอย่างงี้ทั้งวันเหรอครับอาจารย์
ใช่มันจะสลับกันอยู่ตอนนี้นะเพราะว่ามันคุ้นเคยกับไอ้อยู่ที่ใจจิตรวมตัวตรงนั้นอยู่สมาธิอยู่
ใช่ครับอาจารย์
แล้วต่อมาอ้าวถ้ามันรู้ตรงนั้นแล้วก็เลิกสนใจหรือย้ายออกมา
ครับ
เปลี่ยนอารมณ์ให้เขา
ผมจะไม่ตามใจมันอาจารย์
ก็ออกมารู้ทางตาบ้างทางหูบ้างเนี่ยออกมารู้เนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
อ่าแม้แต่เดิน พอเวลาเดินอ่ะ มันรู้อยู่ที่ใจ
ครับ
อ่าลองเดินมันรู้อยู่ที่ใจหรือรู้อยู่ที่กายอย่างเงี้ย เนี่ย เนี่ยมันต้องมาเรียนรู้ถ้ารู้อยู่ที่ใจ
อยู่ที่ใจ
นิ่งๆก็ได้
ครับ
อ่า แต่ตัวนั้นไม่ใช่ความรู้สึกตัวนะ
ครับ
มันเป็นแบบสมาธิจิตรวมตัวอยู่นะ
ผม
อ่า
อย่างเดินเนี่ย ผมรู้สึกที่กายเดินกำลังเคลื่อนไปข้างหน้า
อ่านั่นกำลังกำลัง
แค่เนี้ยแหละอาจารย์แค่เนี้ยแหละ
อ่ารู้สึกตัวในรูปที่เดินก็คืออาการที่กำลังก้าวไป
ครับ แค่นี้เอง
อ่าแค่นั้นแหละ
แค่นั้นเอง
แล้วเดี๋ยวอารมณ์ไหนมาเอาเสียงมาปรากฏมันก็ไป
ครับ
แล้วเดี๋ยวก็มารู้สึกตัวใหม่
ผมจะได้อารมณ์ทางเสียง เพราะว่าเมื่อกี้เดินแล้วก็อาจารย์ก็พูด ผมก็จะพอรู้ว่ากำลังเคลื่อนอยู่มันก็หายไปเลย แล้วก็ไปที่เสียงที่อาจารย์พูด
อ่านั่นต้องมาเรียนรู้อย่างเงี้ยมันจะสลับไปสลับมา
แล้วมัน ครับ ใช่อาจารย์
นะ มันจะไม่นิ่งหรอก
ครับแล้วก็พอรู้ว่าเสียงที่อาจารย์พูดปุ๊บมันก็หายไปอีก
ก็ใช่มันมันก็เปลี่ยนไป
มันเป็นแบบเนี้ยอาจารย์
มันมันพอเสียงมันหมดไปมันก็ไม่มีแล้วอ่ะ
ครับ
แล้วมันก็ไปรู้อารมณ์อื่น
ใช่อาจารย์มันเป็นแบบเนี้ย
ใช่แต่ว่าไอ้ความรู้สึกตัวที่มารู้รูป ยืนเดินนั่งนอนเนี่ย
ครับ
มันต้องออกมารู้ที่กาย
ครับ
รู้รู้ที่รูปกำลังยืนเดินนั่งนอน
โอ้ผมเริ่มชัดเจนแล้ว
เออไม่ใช่รู้อยู่ที่ใจ
ไอ้ความที่ผมนี่ฝึกใจมากจนกระทั่งผม
นั่นเนี่ยมันเป็นอย่างนี้มันต้องไปอยู่รวมอยู่ที่ใจอย่างนี้แหละ
ครับ ผมผมแทบจะแยกไม่ออกเลยอะอาจารย์ผมว่า
มันรวมกันเหมือนกับเป็นอันเดียวกัน
ครับ
มันไม่ออกแยกไม่ออกหรอก
ผมเกิดคำถามผมก็เลยมาถามอาจารย์เพื่อผมจะได้คิดตรงนะไม่งั้นเดี๋ยวผมคิดไม่ตรงอีกเดี๋ยวเหมือน
อ่า อ่าอ่าใช่ตอนนี้มันต้องมันต้องแยกกันให้ออก
ครับ
มันต้องชัดเจน
ผมต้องการจะเดินไปข้างหน้าแล้วอาจารย์ผมจะไม่ถอยหลังอีกแล้ว
ก็ไปตามเหตุปัจจัยมัน
ครับ โอ้ดีจังเลยวันนี้ที่ผมได้ถามเนี่ย มันความรู้สึกมันมันต่างกันมากเลยอาจารย์กับการลงลงใจอะกับเรามารู้อะ
นั่นแหละมันต้องเห็นความต่างกันของมัน
ถ้ามันลงมันลงใจอะข้อดีของมันน่ะอาจารย์คือมันได้ความสงบนะอาจารย์
อ่า มันได้อะไรนะ
มันได้อารมณ์สงบ
อ๋อ
สงบ
แต่ว่า
แต่มันจะไม่รู้อะไรยังไง
เออไม่รู้แต่ว่าตรงเนี้ยสงบแล้วก็รู้
รู้
เอ่อขณะที่รู้อ่ะมันสงบด้วย
ครับ
เนี่ยแต่ที่ว่าสงบแล้วไม่รู้ตรงนั้นน่ะ
ครับ
มันเป็นพวกสมาธิอย่างเดียว
ครับ
นะแต่ถ้าสงบแล้วรู้เนี่ยมันเป็นปัจจัยแก่วิปัสสนา
อืม
นะ มันต้องมาเรียนรู้ทั้งสองอย่างนี่แหละ
ครับครับครับแต่ไอ้สงบและรู้เนี่ยผมยังไม่เป็นอาจารย์
ก็อย่างอย่างเนี้ยความรู้สึกตัวเนี่ยมันมี
ครับ
สมาธิด้วย
ครับ
สงบด้วยแล้วก็รู้ด้วย
อ๋ออ๋อแบบนี้ใช่ไหมครับ
เออแต่ไม่ใช่รวมๆอยู่ที่ใจนะ
เอาไม่รวมครับอาจารย์
เออไม่รวมนะ
ครับ
แต่ว่ามารู้กายที่กำลังเดินนะ
โหอาจารย์กำลังทางใจผมมันมันมีมากอะมันดึงไปอยู่เรื่อย
เออ
ครับ
เธอตั้งกายไว้โดยอาการอย่างใดอย่างใดให้รู้กายนั้นโดยอาการอย่างนั้นอย่างนั้น
การอย่างนั้น
เนี่ยในสติปัฏฐานท่านว่าอย่างนั้น
อืม ครับ
ยถายถาวาปนัสสกายโยปนิหิโตโหติตถาตถานังปชานาติ
ครับ
เธอตั้งกายไว้โดยอาการอย่างใดอย่างใด ให้รู้กายนั้นโดยอาการอย่างนั้นอย่างนั้น
รู้
นะ อย่างตอนนี้รู้ยังไงกายที่กำลังยืนเนี่ยนะฮะเนี่ยความรู้สึกตัวก็มารู้รูปที่ยืนนั่นแหละ
เหมือนผมเมื่อกี้เนี่ยเหมือนผมรู้สลับไปสลับมา รู้ว่าตัวเองเนี่ย กำลังยืนแล้วก็ เอ่อทำความเคารพอาจารย์อยู่แล้วก็สลับกับเสียงที่ได้ยินพอรู้ว่าเสียงที่ได้ยินก็มารู้ที่ ที่ตัวเองกำลังยืนอยู่เหมือนเหมือนอย่างเงี้ยสลับไปสลับมาอย่างเงี้ย
อ่าได้แต่เวลารู้สึกตัวในรูปที่ยืนอ่ะ
ครับ
ใจอ่ะต้องมารู้ กายหรือรูปที่กำลังยืน
อ๋อรู้ครับอาจารย์เพราะมัน
เอ่อไม่ใช่รู้อยู่ที่ใจ
ครับเพราะมันมันเห็นรูปยืนชัดเจน
เอ่อเนี่ยต้องต้องแยกกันให้ชัดเจน
ครับครับ
นะถ้ารู้อยู่ที่ใจอ่ะ ไม่ใช่ความหมายความรู้สึกตัวตรงนั้นมันเป็นแบบสมาธิอยู่
มันจะนิ่งอาจารย์ถ้ารู้ที่ใจอะมันจะนิ่ง
เอ่อ นิ่งก็ได้
ครับ
มีคำพูดก็ได้บัญญัติปรุงแต่งก็ได้
มันจะเป็นภาพภาพว่าตัวเองยืน
เออมันจะมีมโนภาพตัวนี้ขึ้นมา
แต่มันจะไม่รู้ว่ายืนอาจารย์แต่มันเป็นเป็นภาพขึ้นมาแทน
อ่าอ่า อ่าเป็นมโนภาพตรงนั้น
ขึ้นขึ้นมาแทนความรู้สึก
อ่า
อ่าของผมมันจะเป็นแบบนั้น
อ่าตรงนั้นเป็นทางใจ
ครับเป็นทางใจมันปรุงขึ้นมาเลยเหมือนอย่างที่ผมบอกอาจารย์นะ
อ่า อ่า อ่าแต่ความรู้สึกตัวที่ผมนำเสนอเนี่ยไม่มีมโนภาพ
ใช่ครับอาจารย์มันเป็นเพียงแค่
นะ แล้วก็ไม่มีคำพูด
มันพูดยากมากเลยไอ้แตะไอ้แตะแตะเบาๆเนี่ยมันพูดยากมากทุกครั้งที่ผมรู้สึกมันพูดยากมากอะอาจารย์
เออมันมัน มันแค่ คล้ายๆการรู้สึกตัวแล้วก็รู้
ครับ
เช่นรู้สึกตัวในรูปที่ยืนเนี่ยมันจะมาสองอย่าง
ครับ ครับ
แต่ถ้ามาอย่างเดียว คือมันจะรู้อยู่ที่ใจอย่างเดียว
ครับครับ
ไอ้นั่นไม่ใช่นะ
ครับ
มันเป็นมโนภาพก็ไม่ใช่นะ
ครับครับครับ
แต่ความรู้สึกตัวมารู้รูปที่ยืนเนี่ยไม่มีมโนภาพไม่มีคำพูด
ครับ
นะฮะแล้วก็ใจอ่ะ มารู้กายที่กำลังยืนรูปที่กำลังยืนนี่แหละ
มันเป็นเพียงแค่ความรู้สึกเท่านั้นเองอาจารย์
เอ่อแต่ว่าความรู้สึกตรงนั้นอ่ะมันไม่ใช่รู้สึกอยู่ที่ใจ แต่ต้องมารู้สึกที่กายที่รูปที่กำลังยืนมันจะมาสองอย่าง
ครับรู้สึกว่าเรากำลังยืนอยู่อะอาจารย์แล้วมันก็พึบ
เอ่อ เอ่อรู้แล้วแต่ว่ามันต้องมาสองอย่างคู่กันนะ
ครับ
สองอย่างคู่กันคือหนึ่งความรู้สึกตัว
ครับความรู้สึกตัว
แล้วก็มารู้กายที่กำลังยืน
กายที่กำลังยืน
แต่ถ้าหากว่ามันรู้สึกตัวอย่างเดียวที่มันมีมโนภาพตัวนั้นไม่ใช่นะ
เขา อ๋อมันต้องมาพร้อมกันใช่ไหมครับอาจารย์
อ่าอย่างเช่นเอาตอนเนี้ย
ครับ
มารู้สึกตัวในรูปที่ยืน
ครับครับ
เนี่ยมามันต้องมารู้รูปที่ยืนมันต้องมาสองแบบนี้ แต่ถ้ามาหนึ่งเดียวมันมันมีมโนภาพอยู่ในใจตรงนั้นไม่ใช่
อ๋อ
เพราะว่าสมาธิอ่ะมันก็จะรวมอยู่ตรงนั้น นะฮะ แต่ตรงเนี้ยไม่ได้รวม ไม่ได้นิ่งแค่รู้สึกรู้รูปที่กำลังยืนแค่นั้นเอง
อ๋อ
แต่พิ้วๆมินมินหลุดง่ายอย่างนี้ฮะแค่รู้สึกรู้สึกรู้เท่านั้นเอง
ครับ
แต่ไม่ใช่รู้อยู่ที่ใจแต่ใจอ่ะ
ครับ
มารู้กาย
ครับ
รูปที่กำลังยืน
ไอ้ ไอ้ตอนนั่งผมไม่ค่อยมีปัญหานะ ผมมีปัญหาตอนเดิน
ไม่ความรู้สึกตัวมันเหมือนกัน
ครับ
มันต่างกันที่อารมณ์รูปยืนเดินนั่งนอนเท่านั้นเอง
อารมณ์ ผม ผมดันไปเห็นตอนนั่งก่อนไงอาจารย์
ก็รู้ตอนไหนก็ได้แต่ว่าความรู้สึกตัวน่ะเหมือนกันความเพียรสติสัมปชัญญะเหมือนกัน
พอตอน ครับ
ต่างกันแต่อารมณ์
ต่างกันแต่อารมณ์
รูปยืนเดินนั่งนอนเท่านั้นเอง
ก็คือเดี๋ยว
อย่างเงี้ย
เดี๋ยวผมขอทบทวนก่อนนะครับอาจารย์ ก็คืออย่างตอนเนี้ยผม ผมรู้ว่าผมยืน ก็คือรู้รูปยืน แล้วก็รู้ว่ายืน แล้วก็แค่นั้นอาจารย์ ใช่ไหมครับอย่าง
อ่า
อย่าง อย่างงี้ได้ไหมครับอาจารย์
ออกมารู้กายที่กำลังยืน
ครับ ๆข้างนอกข้างนอกครับ
นะฮะอย่างนี้แหละ
ครับ อ๋อ
และพอมีเสียงมาปรากฏมันก็ไปที่เสียง
ครับ
ความรู้สึกตัวที่รู้รูปยืนมันก็
ไม่มีแล้ว
แล้วก็มาใส่ใจใหม่มารู้สึกตัวใหม่
ครับ แล้วก็มาที่ ใช่ ใช่ครับ
อย่างนี้ไปทุกอารมณ์ทุกทวารแล้วก็กลับมารู้ตัวใหม่
อ๋อ
กลับมาตั้งใหม่ นะฮะ
ผมเริ่มเข้าใจแล้วอาจารย์ ผมเริ่มแล้ว ผมเริ่มแล้ว
ต้องมาตั้งใหม่เสมอแหละ
ครับ
นะฮะ
ครับ
กลับมารู้สึกตัวใหม่ แต่มันมีอีกอันหนึ่งถ้าเข้าใจนะใส่ใจความรู้สึกตัวแล้วรู้ถึงอารมณ์คือรูปที่กำลังยืนเดินนั่งนอน
รู้ถึงอารมณ์
อ่า
เป็นยังไงอาจารย์ตรงนี้
แต่ถ้าหากว่ามันไปใส่ใจแล้วไปรวมอยู่ที่ใจ ก็มาใส่ใจที่อารมณ์ ที่กำลังยืน
อืม
นะและความรู้สึกตัวมันก็จะมารู้อารมณ์ตัวนี้
อ๋อ
มันได้สองมันได้สองอย่าง
สองแบบ
เอ่อแต่ถ้าหากว่ามันรวมอยู่ที่ใจอ่ะพอไปใส่ใจที่ที่ใจอ่ะ
ครับๆ ครับ
ใจมันก็จะไปรวมมีมโนภาพมีบัญญัติมีอะไร
ใช่มันมันจะเป็นภาพขึ้นไปใช่ๆครับๆ
อ่าตรงนี้ต้องเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนมาใส่ใจที่อารมณ์รูปที่กำลังยืนเดินนั่งนอน
อ๋อ อา
นะ และความรู้สึกตัวก็มารู้อารมณ์ที่กำลังยืนเดินนั่งนอน นะให้อารมณ์เขาเสนอก่อนนะให้เขาโชว์ขึ้นมาเขามีอยู่แล้วอ่ะ
มี มีอยู่แล้วอาจารย์ พอยืนยืนนานก็จะมีความรู้สึกว่าเมื่อย
อ่า
อันนั้นก็เป็นอารมณ์อย่างหนึ่ง
อ่าเป็นอารมณ์อีกอย่างหนึ่งเหมือนกัน
อย่างหนึ่งที่ที่เสนอ
อ่า
เสนอเราอ๋อ
อ่าให้อารมณ์เขาเสนอแบบนั้นแล้วก็ความรู้สึกตัวก็มารู้อารมณ์นั้น
ครับ ครับ ก็ถ้ารู้แบบนั้นน่ะ มันจะออกจากใจอาจารย์
เออใช่ให้ใจออกมารู้กายที่กำลังยืนเดินนั่งนอน
มารับรู้อารมณ์อยู่ใช่ ๆ ใช่ครับ
นะอ่ามันมีมันมีอุบายหลายอย่างสองอย่างตัวนี้แหละ
อ๋อ
นะ
ครับ ครับอาจารย์ครับ
เพราะถ้าหากว่าเราจะให้ไปรู้สึกตัวอยู่ที่ใจมันก็จะไปรวม
ครับ แล้วผมรวมนานด้วยนะอาจารย์อยู่นานด้วย
อ่าเพราะว่าสมาธิตัวนั้นมันมีกำลังอยู่
ครับ
แต่นี้มาใส่ใจที่อารมณ์
ครับ
เนี่ยอารมณ์ทางยืนเดินนั่งนอน
ครับ ๆ ๆ
เนี่ยหรือว่าทางตาหูจมูกลิ้นกาย
อ๋อ
เนี่ยหรือทุกข์บทเมื่อหิวก็หายหนาวร้อนให้อารมณ์เขาเสนอ แล้วความรู้สึกตัวก็ไปรู้อารมณ์นั้น
อืม ผมนึกภาพออกอาจารย์ ผมนึกภาพออก
เอ่ออย่างนี้มันจะ คล้ายๆกับมันจะไม่รวม
ครับ
นะ
อาจารย์กำลังให้ผมเนี่ยค่อยๆออกมาจากถ้ำเลยถ้าถ้าทำแบบเนี้ย
เออให้ออกจากถ้ำตรงนี้ออกจากใจแล้วก็มารู้กาย
มัน
ให้กายเนี่ยเขายืนเดินนั่งนอนเนี่ยเขาเสนอเขาแสดงหรือว่าอารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกาย
ครับ
ให้เขาเสนอเขาแสดง
อ๋อ
เห็นไหมฮะเนี่ยอย่างเสียงนกร้องอย่างเงี้ย
ครับ
ให้เสียงนั่นน่ะเขาเขาเสนอ เขาแสดงแล้วแล้วความรู้สึกก็ไปรู้อารมณ์นั้นหรือว่ากายที่กำลังยืน
ครับ
เขามีแล้ว
ครับ
แล้วความรู้สึกตัวก็มารู้กายที่กำลังยืน
อ๋อ
น่าจะง่ายนะตรงนี้
ง่าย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 อาจารย์
เออเนี่ยนะฮะ
ง่ายเพราะว่าผมเข้าใจแล้วว่าทำไมอาจารย์บอกว่าผมอะสูญเสียความรู้สึกเพราะว่าไอ้การที่ผมขนาดผมฟังอาจารย์พูดเนี่ยอาจารย์บอกว่าให้ผมไปรับรู้อารมณ์ของเสียงผมไม่มีเลยนะขณะอาจารย์พูดเสร็จปุ๊บเนี่ยและอาจารย์บอกให้ผมรู้เนี่ยเพราะว่าไอ้ความที่ผมฝึกเข้าถ้ำบ่อยอาจารย์มันตัดอารมณ์พวกนี้
อ่าแล้วให้
จนความรู้สึกผมอะเสียไปหมดเลย
คือต้องให้อารมณ์เขาแบบดึงดูดไป
ครับ
แล้วก็ไปสนใจแล้วก็ไปใส่ใจตรงนั้น
ครับ
หรือว่าอารมณ์เนี่ยมีแล้วยืนเดินนั่งนอนมีแล้ว
ครับ
แล้วก็มาใส่ใจอารมณ์นี้
ครับ
อ่า
อ๋อ
มารู้สึกตัวในรูปที่ยืนเดินนั่งนอน
ผมรู้แล้วแหละว่าทำไมผมถึงรู้ไม่ได้สักทีเพราะมันเป็นอย่างเงี้ยอาจารย์เพราะอารมณ์ผมเสียไป
อ่า
ผมรับรู้ถึงอารมณ์ไม่ได้
อารมณ์ไม่ได้ไปไหนหรอกมันมีอยู่แล้วแต่ว่าใจอ่ะมันไปรวมไปนิ่งมันไม่รับรู้ตรงนี้เท่านั้นเอง
ครับ ครับเดี๋ยวผมจะต้องออกมาแล้วอย่างที่อาจารย์บอก
นะ อ่าให้ให้อารมณ์เขาเสนอแสดงแล้วก็ออกมา
ไปเป็นตัวเสนอ ครับ
อย่างนั้นนะ ใช่ไหมฮะอ่า
เนี่ยอย่างผมเนี่ยรับรู้ได้ถึงเสียงที่ อ่าโยมมุกอะเดินอาจารย์
อ่าก็ก็เรียนรู้อย่างเงี้ยทุกอารมณ์ทุกทวารให้อารมณ์เขาเสนอเขาแสดง
ครับ อาจารย์ครับเดี๋ยวเราไปไปไปเลือกก่อนดีกว่าอาจารย์เดี๋ยวจะได้สละให้โยมนะ
นะ อืม
อ๋อผมผมเข้าใจแล้วอาจารย์
ใช่มันต้องชัดเจนด้วยนะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวมันไปเข้าถ้ำอีกก็รู้อีกนะ
ใช่
มันจะเป็นอย่างนี้แหละครับเข้าเข้าออกออก
ใช่ใช่อาจารย์ผมยังเข้าเข้าออกออกอยู่อาจารย์
นะ นะ แต่ไม่เป็นไรหรอก
แต่อย่างน้อยเนี่ยผมยังรู้เนี่ยอาจารย์
ไม่เป็นไร ก็ให้เรียนรู้ทั้งสองอย่าง นะ
อย่างน้อยผมยังรู้อ่ะเมื่อก่อนนี่ผมไม่รู้เลย
เนาะใช่ เห็นจิตคิดจะไปบ้างหรือยังเนี่ย
เห็นครับอาจารย์
อ๋อเห็นได้แล้วนะ
ทันทีเลยอาจารย์ที่
ชัดเลยใช่ไหมอ่า
ทันทีที่อันเนี้ยครับพอจิตที่จะแบบผมรีบคว้า บาตรก่อนเลยอาจารย์เพื่อที่จะเดินไป
อ่าอ่า เออเนี่ย
ครับ
ก็ให้เรียนรู้อย่างนี้ฮะ
ครับ
เริ่มชัดขึ้น อ้าว
เอ้า มันมีอยู่ครั้งหนึ่งอ่ะอาจารย์ ผมได้ยินเสียงสวดอ่ะ แต่ว่าไม่ใช่ที่นี่นะครับอาจารย์ เรื่องมันมันนานมาแล้วตอนนั้นผมเป็นฆราวาสผมอยู่วัดดอนตัดไห่อาจารย์ ผมกำลังจะบวช ผมก็เรียนวินัยอยู่ ปรากฏว่า ผมได้ยินเสียงสวดอาจารย์ตอนประมาณตีสองกว่า ผมลืมตาขึ้นมาเนี่ย ผมไม่เห็นอะไรเลยอาจารย์ แล้วผมก็ได้ยินเสียงสวดสวดงูผมฟังไม่รู้เรื่องเลยนะอาจารย์ แล้วผมก็ปิดหู ปิดหูก็ได้ยิน ผมเอาหมอนปิดก็ได้ยิน ผมก็เลยบอกว่า จะพูดอะไรอ่ะ ให้มันรู้เรื่องบ้างสิ ฟังไม่รู้เรื่องเลย <laughs> จะจะขออะไรอ่ะ จะพูดอะไรอ่ะ ก็ให้มันรู้เรื่อง แล้วก็เสียงนี้ก็หายไปเลยนะอาจารย์
เหมือนเหมือนกับคุยกับเทวดา
จนกระทั่ง ครับ
<laughs>
แต่ผมได้ได้ยินอาจารย์
อ่า
อาจารย์เดี๋ยวผมวาง
อะไร
ครับ อ่ะอาจารย์ แล้วคราวเนี้ยไอ้เรื่องเนี้ยมันก็หายไป
แมว
ครับ ช่างมันอาจารย์ แล้วผมอ่ะก็ไปเล่าให้อาจารย์จางฟัง
อ่า
อาจารย์จางก็ อืมท่านได้ยินเสียงด้วยเหรอผมบอกผมได้ยิน อาจารย์จางก็ถามว่าเขาพูดอะไรล่ะผมบอกผมไม่รู้ผมฟังไม่รู้เรื่องเลย แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งท่านจอร์จนะมาอาจารย์ที่วัด แล้วท่านนะพาผมไปวัดท่าน ปรากฏว่าเขาสวดพระปริตกันอาจารย์ทันทีที่เขาขึ้นบทสวดน่ะผมบอกว่าผมรู้แล้วว่าเทวดาเนี่ย สวดอะไรให้ผมฟังพูดอะไรให้ผมฟังบอกผมรู้แล้วบอกเขาพูดอะไรท่านฟังก็นี่ไงที่ท่านสวดพระปริตกันเนี่ยไงบทนี้เลย ผมก็เลยถามถามบทชื่อบทเขาอาจารย์เป็นการแบบเหมือนแต่ว่าท่านบอกผมมาแล้วแต่ว่าผมจำชื่อชื่อบทไม่ได้เกี่ยวกับการแบบ เรียกขวัญน่ะอาจารย์คล้ายๆบทพวกนั้นน่ะ ผมก็เลยเข้าใจไงอาจารย์ขนาดผมอะเอาบทสวดเนี่ยนะอาจารย์ชื่อเนี่ยไป search ในอินเทอร์เน็ตปรากฏว่าเจอพระเนี่ยเขาสวดกันผมก็ฟังไม่รู้เรื่องนะถ้าเกิดเขาสวดพร้อมๆกันหลายๆคนอ่ะผมฟังไม่รู้เรื่องแต่ถ้าพูดแบบพูดแล้วสวดออกมาเนี่ยเขานั่งกันอยู่สี่คนอ่ะผมฟังรู้เรื่องผมบอกบทนี้เลย
อ่า